คันนี้เป็น City นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ขายแสนเก้านะครับ ตัว top นะครับ SV iVTEC รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำตัดต่อตัวถัง สวยๆเลยนะ นี่ นุชเปิดฝาหน้าให้หน่อย เปิดฝาหน้าให้หน่อย อ่ะ ไมล์สองแสนสามนะ ไมล์สองแสนสามนี่ภายในภายในสวยเบาะเบอะไม่มีขาด อ่ะรีวิวแบบ ด่วนๆนะ เดี๋ยวกลับไปบิวทำความสะอาดนิดหน่อย อ่ะสตาร์ทเครื่องให้หน่อย รับเข้าใหม่เลยจ้าวันนี้ใสๆ clean clean นะฝาเฝอเดิมหมดนะจ้า อืม เห็นไหมนี่ เนี่ยเครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆน้ำมันไม่มีกระเด็น นะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจก็ ทักทายมานะ ไปเด้อ นี่นะครับ ทักแชทเลยจ้าสนใจค่ะ แอดยินดีตอบนะ รถสวยเลยพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกล อ่าเดี๋ยวนะ โอเค ว่ากลับบ้าน กลับบ้าน โอเคจ้า อ่าใส่ใส่คลีนคลีน เจอกันนะ